หกสี่ห้า Music นะครับ เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่กับทางร้าน RockleeBike เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นชุดฝาหลังเดิมที่แขนยึดสลักสายนาฬิกาหักนะครับ แล้วก็กระจกเซ็นเซอร์แตกร้าวนะครับเนี่ยฮะก็เปลี่ยนใหม่ก็กลับมาชาร์จไฟได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับนี่นะฮะต่อสายชาร์จนะครับ แล้วก็ย้ายปุ่มกดมา อันนี้เป็นปุ่มกดเดิมนะครับของชุดฝาหลังเดิมตัวนี้นะครับ เป็นสี rose gold นะครับ ก็เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานปกตินะครับ จุดชาร์จได้เหมือนใหม่ กระจกใสเหมือนใหม่เลยนะครับ ก็กดเลื่อนลงนะครับ เลื่อนลงเลื่อนขึ้นนะครับ ย้อนกลับ สตาร์ทเข้ากิจกรรมไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน เราก็ได้รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ ก็เดี๋ยวทำการ แพ็คของส่งกลับนะครับ ก็ตรงนี้ก็แนะนำว่าการ ซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะใส่ว่ายน้ำ จุ่มน้ำหรืออาบน้ำได้อีกนะครับ แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวได้ตามปกติขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้าน RockleeBike เราก็ยินดีให้บริการ อุปกรณ์ที่เราใช้เป็นอะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คัดเกรดมา เอาที่ดีที่สุดนะครับ ราคาสูงเราก็ สู้นะครับนี่นะครับ จุดชาร์จ ถ้าเป็นของที่ผ่านการใช้งานก็จะมีการสึกหรอกระจก ไม่ใสนะครับ ก็ตรงนี้ที่มีขายอยู่ในเว็บไซต์ก็จะเจอของเหล่านี้นะครับ ก็เลือกเอานะครับ ขอบคุณมากนะครับ